เฮ้ยโยฮัลโหลก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการแลกเชลนะฮะต้อนรับ patch ใหม่นะครับนี่ฮะ ก็นี่ครับผมผมแลกมาแล้วนะฮะ ก็ได้หนึ่ง ไอ ดี เท่ากับสองสิทธิ์นะครับ ก็ผมแลกมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็มี โอน อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ เบสสามสิบนะครับบวกสองถึงบวกห้านะ สามชิ้นนะครับ ก็แลกสองครั้งก็ได้เท่ากับหกใบนะหกชิ้นนะ แล้วก็เงิน สิบ เอ็ม นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปกดเลยฮะรับเลย ก็มาครับผม ผมก็รับเงินมาแล้วนะครับสองชิ้นนะ ยี่สิบ เอ็ม นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะพอดีมีอยู่แล้วนะใบหนึ่งนะ แล้วก็นี่ครับผม การ์ดนี่นะไม่รู้จะคุ้มไม่คุ้มนะครับ ก็เดี๋ยวไปเปิดกันเลยครับผมไป ก็ตั้งแต่อัพ patch มารู้สึกว่านักเตะนี่จะแพงขึ้นนะฮะ ขอหน่อยมา ทีละใบแล้วกันครับมา บาร์ดี้ เอาไงดีรัวๆเลยดีกว่านะ ไป โมดิต เฮ้ยทำไมมีแต่บวกสองวะ เฮ้ยขอมากกว่านี้หน่อยดิ บวกสามนะฮะ บวกสี่ โอเคครับ คุ้มไหมไม่รู้ฮะ ก็ถือว่าของฟรีแล้วกันครับผมนะ ต้อนรับ patch ใหม่นะ เอาไงดีตีบวกเลยแล้วกันครับ ก็มาครับผมก็เปิดได้บวกสี่นะครับ ก็เลยมาตีบวกเลยนะฮะ มาลองตีบวก patch ใหม่ด้วยนะครับ มา โอ้โห แต้มไม่พอเว้ย โอเคครับไม่เป็นไรครับ ไป ชนสองทีฮะ เหมือนเดิมครับ ตีบวกสามครับ ผมชอบตีสองชนสองทีนะชอบตีแบบนี้นะครับ มา ยังไงฮะ แพทใหม่ฮะ จะติดขอบเงินป่ะครับ มา เฮ้ย มาเว้ย มาเว้ย โอเคครับผม ประมาณนี้ครับ เอ้ย เดี๋ยว อ่า ผมจำได้ผมเติม cash มามี cash เหลือนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดเลยนะครับ นี่นะ แพ็กเกจ อี ซี นะฮะ เห็นเป็นแพ็คใหม่นะฮะ ผมไปเห็นมามาหน้าเว็บนะ ก็เดี๋ยวไปซื้อเลยฮะ ก็มีการ์ด อี ซี นะครับ แล้วก็คูปองส่วนลดนะฮะ แล้วก็จำลองลีก ไป หมื่นห้าพัน cash ครับ มา โอเคฮะ ก็จะคุ้มไม่คุ้มครับ ก็ไม่รู้นะฮะ คุ้มที่สุดก็น่าจะเป็นนี่นะฮะ คูปองนะผมว่านะ มา อี ซี บวกสามเองนี่หว่า ใครก็ได้มา ทีละใบ โอ้โห อาราบา แล้วก็ What? อ้าว มีปีสิบหกเหรอ อ๋อ ผมนึกว่าปี อี ซี นะ อ๋อ มันรวมสองปีใช่ไหม โอ้โห เซ็งเลย เจ๊งหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ